วัดธรรบัวอ้อย่าไปกลวยไปตกใจนะกลางคืนนะ่ะเจออะไรอะ่ะมันจะมีเสียงอะไรคนที่ไปใหม่ๆเหมือนคนไปปฏิบัติธรรมเนี่ยจะโดนทดสอบนะแม่ชีเขาก็บอกถ้าคนที่แบบจิตอ่อนก็ไม่ค่อยได้นะหนูจิตแข็งหนูไปคนเดียวได้ได้นะออเออไอ้น้องคนนั้นน่ะบอกว่าเสียงคนคุยกันหนูนอนไม่ได้เมื่อคืนนี่ยังนอนไม่ได้เลยว่าคืนที่สองนะแต่แม่หลับคืนที่สองคืนแรกอะ่ะหนูเชื่อไหมหนอนอ่อยหลับประพันหลับ แม่นอนตรงกลางใช่ไหมเสร็จแล้วปีสองอ่ะไฟมันก็ดับพอไฟดับพัดลมก็ดับมืดไปหมดไฟห้องน้นทุกไฟทุกอย่างดับหมดเสียงเหมือนคนเอาทำทำบ้านอ่ะเหมือนเอาค้อนต่อปักปักปักสี่ครั้งนะแม่ก็ว่าถามอ้อยได้ยินไหมอ้อยบอกไม่ได้ยินดับ มันก็บอกทำไมแม่ไม่เรียกคันก็มันเงียบไปแล้วจะเรียกทำไมแม่ก็สวดมนต์สวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาเขาบอกถ้าเราเจออะไรน่ะเราให้สวดมนต์แผ่เมตตาที่ที่มันเป็นที่ป่าที่เขามันแหลงอ,อาจจะมีเจ้าที่เจ้าทางหรือเจ้าของสถานที่เดิมๆเราก็ไม่รู้เขาบอกแต่เราต้องจิตแข็งแข็งไ,ไม่ต้องกลัวเขาคืนคืนต่อไปเราทำสมาธิสมมติอยู่เจ็ดวันนี่ยิ่งดี ทำสมาธิทุกวันทุกวันแผ่เมตตาทุกวันทุกวันเราจะหลับสบายแล้วแบบการเดินจงกรมนี่หลวงพ่อบอกทําได้ระบบเลือดไหลเวียนดีดูหลวงพ่อหน้าสตอนเวลาหลวงพ่อหลวงพ่อหน้าสายสายเหรอดื่มน้ําเยอะๆแล้วก็อย่าไปขี้โมโหอ่ะอย่าขี้โมโหใจเย็นๆถ้ามีงงสติเดินจงกรมเขาให ท่องพุโทโธพุโทโธขวาโทซ้ายเลยให้จิตไปอยู่ตรงนั้นให้นิ่งๆเดินเช้าก็ค่อยเดินห้ามคุยห้ามอะไรทักอย่างไม่คุยเงียบเงียบแล้วก็พอเดินเสร็จก็จะไปนั่งสมาธิ นั่งเสร็จก็นอนสมาธิพอนอนสมาธิปุ๊บหลับเลยแม่นอนที่ศาลาเนี่ยเขาก็มีเบาะนั่งมีก็เอาที่รองค้นมารองหัวก็แล้ก็นอนเหยียดกันหลับเตง้งอีกทีสะดุ้งตื่นออกจากสมาธิ